ครับสวัสดีครับวันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับบ้านพร้อมที่ดิน ตำบลหนองขามอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ดินแปลงนี้นะครับเจ้าของขายเองนะครับ19ไร่3งานโฉนด หนอเซาซ้ำก่อ โฉนดหนอเซาซ้ำก่อนะครับ19ไร่3งานเจ้าของบอกไว้ไร่ละ 170,000 บาทเรื่องราคามาต่อกับเจ้าของโดยตรงนะครับ ที่ดินแปลงนี้พิเศษก็คือว่าไฟฟ้าสองด้าน ถนนทางสาธารณะสองด้านนะครับ หน้าฟางของที่ดินนะครับก็จะมีเพื่อนบ้านเนี่ยจอด ตรงที่รถจอดนะครับมีเพื่อนบ้านตลอดแนว เส้นทางนะครับที่เข้ามา จากตรงนี้เส้นตามก็ประมาณ2กิโลนะครับใกล้เคียงประมาณ2กิโล นะครับที่ดินหน้ากว้างนะครับ202เมตรนะครับไปยันนู้นเลยต้นประดู่นะครับหน้ากว้าง200เมตร ลักษณะที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ที่ดินนี้พิเศษของมันก็ ดีนะครับมี เพื่อนบ้าน และบ่อเสมิร์ดนะครับเนี่ยบ่อเสมิร์ด นะครับพร้อมใช้ได้เลย ด้านโน้นก็เป็นที่ทำไร่ทำนานะครับ เป็นการ ทำนา ที่ทำนาก็อยู่ประมาณ10ไร่นะครับ พื้นที่ส่วนของเราก็อยู่ในเกณฑ์9ไร่กว่ากับบ้าน นะครับลักษณะนะครับก็ ที่ดินก็จะมีร่องส่วน ประมาณ1ไร่นะครับใช้คำว่าประมาณ1ไร่ด้านล่างก็จะปลูกเป็นข้าวโพดนะครับ รอบเขต นะครับก็จะมี ต้นไม้นะครับประดู่ รอบเขต เนี่ยเห็นไหม อันนี้นะถนนนะครับก็จะมีต้นสัก เสาไฟฟ้าแรงสูง นะครับหน้าที่ดินก็จะมีเพื่อนบ้านลักษณะได้เห็นได้เด่นชัด บ้านหลังนี้นะครับก็จะมีประดู่นะครับเนี่ยประดู่สองต้น ลักษณะแบบนี้เลย น้ำไฟฟ้าประปาครบ ได้บ้านอีกหนึ่งหลังนะครับบ้านหลังนี้ก็ต้องมาปรับปรุงเอานะครับเพราะว่าเจ้าของไม่ได้อยู่ ครับเจ้าของไม่ได้อยู่เลย ปล่อยให้นกพิราบนะครับมาตกแต่งอีกนิดหน่อยนะครับราคานี้ ไร่ละ170,000 บาท ราคาต่อรองกับเจ้าของนะครับ เนี่ยเห็นไหม บ้านเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีรูรั้วนะครับตรง มีไฟฟ้า ลักษณะแบบนี้นะครับบ้านนี้ก็ปลูกไว้ ระดับหนึ่งนะครับก็ต้องมาตกแต่งนะครับเจ้าของไม่ได้อยู่บ้าน เนี่ยเห็นไหม ที่สวยนะครับ จุดเด่นของมันก็คือหน้ากว้างประมาณ200 เมตร ทางสาธารณะสองด้าน ด้านหน้าก็จะมีเสานะครับล้อม เสารถน้ำนะครับเนี่ยเพื่อนบ้าน เป็นที่ดิน ถนนลูกรังนะครับ ตรงนี้ก็หน้าที่ดินนะครับมีเพื่อนบ้าน เห็นไหม ไล่ล่างนะครับเนี่ย เห็นไหม สวยนะครับที่ดินตรงนี้อยู่ในเขตตำบล หนองข้าม อำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ดิน19 ไร่นะครับที่ดิน19 ไร่ สามงาน ราคาไร่ละ 170,000 บาท นะครับราคา 170,000 บาท บ้านพร้อมที่ดินนะครับหน้ากว้าง มาตกแต่งเอานิดหน่อยนะครับมาตกแต่งเอานิดหน่อย ห่างจากเส้น333อู่ทองด่านช้างนะครับอำเภออู่ทองมาด่านช้าง ประมาณใช้คำว่าประมาณ2 กิโลนะครับมาถึงที่ดิน เข้ามานะครับใกล้ๆเคียงกับ ตำบลทับล่วงนะครับ ทุนท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามา19 ไร่สามงาน นะครับ ค่ายในราคา ไร่ละ 170,000 บาทนะครับ สวยนะครับที่ดินแปลงนี้ เป็นที่สูงและที่ทำนา นะครับ โอเคนะครับ